สยามนี้มีเรื่องเล่า ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถนนเยาวราช ถนนที่พระพุทธเจ้าหลวงทรงหนักพระทัยในการก่อสร้าง โดยดอกเตอร์สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร วันก่อนผมได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวที่ถนนเยาวราช พร้อมกับคุณแม่และก็ภูวัง เมื่อนึกไปถึงเยาวราชเราก็คงนึกไปถึงของกินอร่อยๆ อีกทั้งร้านทองที่มีกันอยู่มากมาย ทั่วทั้งสองฝากฝั่งถนน ที่นั่นผมได้เห็นบริบทของสังคม เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกิน เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย เมื่อก่อนนี้คนที่เดินทางไปเยาวราช หรือภาษาจีนเรียกว่าเหล่าตักลัก ซึ่งแปลว่าตลาดเก่า เท่าที่ผมจำได้นั้นก็น่าจะเป็นพวกคนจีนรุ่นเก่าๆ แต่ปัจจุบันนี้เยาวราชมีสีสันขึ้นอย่างมากมาย ด้วยการที่คนยุคใหม่นั้นนิยมเดินทางไปเดินเล่นในช่วงยามเย็น เพื่อที่จะไปหาของกินที่มีกันอยู่หลากหลาย การไปเยาวราชในปัจจุบันนี้ ถ้าไปโดยรถส่วนตัวก็อาจจะค่อนข้างหาที่จอดรถได้ยากลำบากสักนิดหนึ่ง แต่หากไปเยาวราชโดยการนั่งรถไฟใต้ดิน อันนี้นับว่าสะดวกและรวดเร็วมาก ผมเองได้มีโอกาสลองใช้บริการรถไฟใต้ดินในการเที่ยวเยาวราชครั้งนี้อยู่เหมือนกัน
รถเพิ่งมาถึงครับ อ่า เรากำลังจะเข้าไปในรถเพื่อจะไปที่สถานีอิสรภาพแวบนี่อุ้ยขอโทษครับ sorry เป็นครั้งแรกของแม่ผมครับ <laughs> พานั่งใต้ดิน เร็วจริงๆเลยนะครับ
สถานีต่อไป สถานีสามยอด ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station สามยอด Train doors open on the right.
เร็วเร็วจริงๆ
สถานีสามยอด สามยอด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สามยอด Station.
ซึ่งก็นับว่าเป็นมิติใหม่ที่เกิดขึ้นบนถนนเยาวราช ถนนแห่งประวัติศาสตร์ ซึ่งหากจะพูดคุยกันไปในเรื่องของประวัติการสร้างถนนเยาวราชในวันนี้ ผมว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะหยิบยกเรื่องราวของถนนแห่งมังกรสายนี้มาเล่าสู่กันฟัง แต่ก่อนที่ผมจะได้นำทุกท่านย้อนกลับไปสู่เรื่องราวในอดีต ผมขอนำเสนอเรื่องราวในปัจจุบัน เกี่ยวข้องกับถนนเยาวราชเพิ่มเติมขึ้นอีกสักเล็กน้อย ถนนสายนี้ในปัจจุบันคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่เดินทางไปเที่ยวชม อีกทั้งถ่ายรูปของตนเองบนถนน เหมือนราวกับว่าได้มีโอกาสเดินทางจนกระทั่งมาถึงถนนเยาวราชแล้ว ถนนสายนี้ในช่วงเวลากลางวัน รถวิ่งกันเต็มพื้นที่เพราะเป็นถนนวันเวย์ สองข้างทางของถนนเยาวราชนั้นเนืองแน่นไปด้วยร้านค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านทอง จนกระทั่งมีคำจำกัดความว่าหากจะซื้อทองแล้วต้องมาที่เยาวราชจะได้ทองดี นอกจากจะมีร้านทองแล้ว ยังมีร้านอาหารเป็นพวกอาหารแห้ง อย่างเช่น กระเพาะปลา หูฉลาม หรือรังนกนางแอ่น ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเป็นอาหารแบบคนจีน ใครที่จะเลือกซื้อวัตถุดิบที่จะนำไปประกอบอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารจีน ต้องมาที่เยาวราชแห่งนี้ มีให้เลือกกันอย่างมากมาย และหลายหลากราคา ส่วนในยามเย็นนั้น ถนนเยาวราชคึกคักไปด้วยยวดยานพาหนะ ร้านอาหารสองฝากฝั่งถนนเยาวราช เป็นร้านเล็กๆริมถนน หากแต่ว่ามีผู้คนต่อคิวรอเพื่อรับประทานอาหาร
เจอใครอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหรอต่อคิว จะกินปลาหมึก ตรงนี้ครับ ได้กินแล้วโอ้โหโอ้โหได้กินแล้วครับดีใจมากดูทักท่ายายยาเลยอ่ะ กินเลยนะไม่ต้องให้ป้าหนูกินเลยเออให้คุ้มกับรอคอยโหแถวยาว ยาวเหยียดเลยแถวยาวไปถึงนู่นนะครับโอ้โห เป็นไงโอเคไหม อืม
นี่ครับ เป็น ข้าวต้มปลานะครับ จริงแล้วก็เป็นรวมนะฮะ เพราะว่ามีทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งหอยแล้วก็ปลาหมึกด้วยนะ วันนี้นะ คนออกต่างจังหวัดก็เยอะแล้วนะ แต่ถนนเยาวราชก็ยังรถติดครับ มาซื้อทองก็ต้องเยาวราชนะฮะ มา กินอาหารอร่อยก็ต้องเยาวราชอีกเช่นเดียวกัน อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะนำเอาเรื่องของประวัติถนนเยาวราชเส้นนี้มาเล่าสู่กันฟังในสยามนี้มีเรื่องเล่าครับ อือหือ ดูร้านนั้นนะครับ ผมว่าเขาขาย อะไรเอ่ยทำไมคนต่อคิว ยาวขนาดนั้น โอ้โห ดูสิครับ ขายอะไรไม่รู้ แต่คนเต็มเลย ห้างทองเยาวราชต้องที่นี่ อ่า โอ้ นี่แหละครับไชน่าทาวน์ประเทศไทย ต้องที่นี่ครับเยาวราช เราดูนะฮะอะไรเอ่ยทำไมคนแน่นขนาดนั้น เอ๊ะ
โอ้ คนเยอะจริงๆครับ ดูเขาขายอะไรไม่รู้คนแน่นเลย
ร้านนี้ก็จะมีราคา ทำไมเขาไม่ปิดถนนไปเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อบะหมี่
ร้านบางร้านนั้นต่อคิวกันยาวเหยียด กว่าจะได้รับประทาน หรือซื้อกลับไปรับประทานกันที่บ้าน บางครั้งต้องรอคิวกันเป็นชั่วโมง ผมเห็นว่านั่นเป็นพฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนแปลงไป ถามว่าคนที่ยืนรอต่อคิวอยู่นั้น เป็นคนจีนสูงอายุเหมือนแต่ก่อน หรือว่าเป็นวัยรุ่นยุค ห้าจี กันแน่ ขอตอบเลยครับว่าเป็นแบบหลังครับ ผมว่าการที่มีโอกาสมารับประทานอาหารหรือเลือกซื้ออาหารที่เยาวราชของวัยรุ่นในยุคใหม่นี้อาจเป็นไปโดยกระแสนิยมที่เห็นว่าการได้มารับประทานอาหารที่ถนนแห่งนี้เป็นเทรนด์อย่างหนึ่ง แม้ตัวผมเองก็ยังคงมีความรู้สึกเช่นเดียวกันด้วย มันเป็นความภาคภูมิใจลึกๆที่ได้มีโอกาสไปทานอาหารบนถนนสายเก่าเส้นประวัติศาสตร์แห่งนี้ เรามาตามดูกันครับว่าถนนสายประวัติศาสตร์แห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร เพื่อให้เห็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เราจะเห็นว่าผ่านมาร้อยกว่าปีแล้วกับถนนเยาวราชแห่งนี้ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ซึ่งในวันนี้นั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล ถนนสายนี้มีความเป็นมาอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยครับ ถนนเยาวราชเป็นถนนหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ระยะความยาวตลอดทั้งเส้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เมตร ได้รับการกล่าวขานหรือขนานนามว่าเป็นถนนมังกร โดยมีจุดเริ่มต้นของหัวมังกรที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา บริเวณหน้าวงเวียนโอเดียน ส่วนของท้องมังกรนั้นอยู่ตรงบริเวณตลาดเก่าเยาวราช และสิ้นสุดปลายหางมังกรที่บริเวณปลายสุดของถนน ถนนเยาวราชเป็นถนนที่สร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามโครงการสร้างถนนในท้องที่ที่เจริญ เพื่อส่งเสริมการค้าการขาย และถนนเยาวราชเป็นหนึ่งใน สิบแปด สาย ที่สมเด็จพระบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เสนาธิการกระทรวงโยธาธิการในสมัยนั้นเสนอให้มีการสร้างขึ้น โดยมีถนนสายอื่นๆอีกเช่น ถนนจักรวรรดิ ถนนราชวงศ์ และถนนอนุวงศ์เป็นต้น ในเวลานั้นสภาพพื้นที่ต่างๆก่อนจะกลายมาเป็นถนนเยาวราชมีสภาพเป็นทุ่งนาและลำคลอง ถนนเยาวราชนั้นเริ่มต้นตั้งแต่คลองเลียบกรุงตรงข้ามกับป้อมมหาชัยตัดลงไปทางทิศใต้บรรจบกับถนนราชวงศ์ซึ่งสร้างเป็นแยกจากถนนเจริญกรุงตรงไปยังฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหรือท่าน้ำราชวงศ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุมัติวงศ์กราบบังคมทูลว่าจะสร้างถนนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ โดยให้ชื่อถนนว่าถนนยุพราช ต่อมาทรงโปรดเกล้าพระราชทานชื่อว่าถนนเยาวราช และในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ได้มีพระบรมราชโองการให้ออกประกาศกรมโยธาธิการ แจ้งให้ราษฎรทราบว่าจะมีการตัดถนนเยาวราช เนื่องจากมีพระราชประสงค์ให้บ้านเมืองนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นประโยชน์แก่ประชาชนโดยทั่วไป เพื่อไม่ให้ประชาชนพากันตกใจ ขายที่ดินกันในราคาถูก เพราะเข้าใจว่าจะซื้อเป็นของหลวง หรือบางทีอาจเข้าใจว่าการชิงขายเสียก่อนนั้นถึงแม้ว่าราคาจะน้อย แต่ก็ยังดีกว่าสูญเปล่าไป และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ตึกที่ยื่นล้ำเข้ามาในแนวถนนไม่เกินหนึ่งวา ไม่ต้องรื้อถอนด้วย ปรากฏในเอกสารของกรมโยธาธิการว่าเมื่อเจ้าพนักงานไปวัดที่ตัดถนน บริเวณตำบลตอกเต้านั้น ราษฎรร้องเรียนว่าเจ้าพนักงานไม่ยุติธรรม เพราะถ้าวัดปักไม้ถูกบ้านของผู้ที่มีบรรดาศักดิ์ก็จะเลี่ยงปักที่ใหม่ ถูกแต่ราษฎรทั้งสิ้น ทำให้แนวถนนนั้นไม่ตรง ราษฎรที่ตอกเต้าจึงมีหนังสือกราบบังคมทูลพระกรุณา พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์จึงเสนอให้มีเงินค่าเวียนคืนที่ดินสำหรับทำขวัญ เช่นเดียวกันกับที่คนในบังคับต่างประเทศได้รับ โดยได้นำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด และได้มีการนำเรื่องดังกล่าวนั้นเข้าปรึกษาหารือในที่ประชุมรัฐมนตรีสภา ซึ่งมีพระราชดำรัสแปลความได้ว่า ผู้ที่ไม่ได้ขัดขวางถนนย่อมสร้างเสร็จไปแล้ว แต่ไม่ได้รับรางวัลอะไร ผู้ที่ได้รับรางวัลกลับเป็นผู้ที่ขัดขวางการทำถนนเอง แต่อย่างไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริเห็นชอบในการจ่ายเงินที่ดินแก่คนไทย เช่นเดียวกันกับคนในบังคับต่างประเทศ เพื่อไม่ให้คนไทยเสียเปรียบแก่ต่างประเทศ การสร้างถนนเยาวราชประสบกับอุปสรรคหลายประการนับตั้งแต่เริ่มกุยทางตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยสามสิบแปด ก็ยังไม่เสร็จ ทั้งๆที่ถนนสายนี้มีความยาวเพียงกิโลครึ่งเท่านั้น เพราะนอกจากราษฎรจะขัดขวางแล้ว ยังปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินหลายรายขวนขวายที่จะหาที่ดินให้กับคนในบังคับต่างประเทศ ทำให้การก่อสร้างนั้นค่อนข้างล่าช้า เพราะกระทรวงนครบาลไม่อาจจัดการเรื่องที่ดินที่ถนนจะตัดผ่านให้กับกรมโยธาธิการได้ เรื่องราวเกิดขึ้นในชั้นหลังๆ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่ไม่สามารถประสานงานกันได้อย่างลงตัว โดยปรากฏมีหนังสือเป็นการโต้แย้งกันไปมาระหว่างสองกระทรวง ได้แก่กระทรวงนครบาลและกระทรวงโยธาธิการ ปัญหาอยู่ที่กระทรวงนครบาลไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ให้กับกระทรวงโยธาธิการสำหรับการสร้างถนนเยาวราชได้ ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากประชาชนบางกลุ่มบางพวกต้องการที่จะเก็บที่ดินไว้เก็งกำไร เพราะเข้าใจว่าเมื่อถนนตัดผ่านราคาที่ดินนั้นย่อมสูงขึ้นอย่างแน่นอน กับอีกปัญหาหนึ่งก็คือพวกที่ยินยอมให้มีการก่อสร้างแต่ยังไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลจึงไม่ได้ย้ายออกจากพื้นที่ ถนนซึ่งมีความยาวเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเศษจึงใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานจนกระทั่งถึงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พระพุทธเจ้าหลวงทรงมีกระแสรับสั่งอย่างเด็ดขาด ให้กระทรวงโยธาธิการดำเนินการตัดถนนต่อไป เพราะมีพระราชดำริว่าที่ดินซึ่งถูกถนนตัดผ่านไปนั้นย่อมทวีราคาขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายสิบเท่า เป็นประโยชน์แก่เจ้าของมาก ไม่ควรจะเสียดายที่ดินซึ่งเป็นท้องถนนแต่เพียงเล็กน้อย เพราะรัฐบาลลงทุนทำถนนก็ไม่ได้เก็บเงินค่าคนหรือม้าที่เดินบนถนนเลย ดังนั้นเพื่อเป็นการบำรุงการค้าให้สะดวก เจ้าของจึงไม่ควรหวงแหน และโปรดเกล้าให้กรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์และกรมหมื่นพิทยาลาภพฤติธาดาปรึกษากันต่อหน้าพระที่นั่งว่าจะทำอย่างไรให้การตัดถนนสายนี้สำเร็จลงให้ได้ กรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์จึงรับหน้าที่ประกาศแก่เจ้าของที่ดินให้ออกจากที่ดินหากเจ้าของที่ดินไม่ยอมรื้อถอนให้กระทรวงโยธาธิการแจ้งไปที่กระทรวงนครบาลและให้กระทรวงนครบาลนั้นเป็นผู้แจ้งแก่กรมอัยการทำการฟ้องทำให้การตัดถนนเยาวราชดำเนินต่อไปจนแล้วเสร็จได้ เมื่อแรกตัดถนนเยาวราชเสร็จใหม่ๆนั้นชาวจีนมาอาศัยกันอยู่หนาแน่นแม้ต่อมาถนนเยาวราชก็ยังคงมีความสำคัญเพราะเป็นย่านอาหารชั้นนำตึกที่สร้างสูงสุดตึกแรกในสมัยรัตนโกสินทร์ก็สร้างขึ้นที่ถนนเยาวราชแห่งนี้ในปีพศสองพันห้าร้อยเรียกว่าเจ็ดชั้นเยาวราชเพราะมีความสูงเพียงเจ็ดชั้นเท่านั้น
ซึ่งเจ็ดชั้นในเวลานั้นก็ถือว่ามีความสูงที่ไม่น้อยทีเดียว ถนนเยาวราชเมื่อก่อนนี้ยังคงวิ่งสวนกันได้ มีรถเมล์สาย ยี่สิบสาม ที่เรียกว่าเมแดง และสาย ยี่สิบสี่ ที่เรียกว่าไทยประดิษฐ์วิ่งสวนกันไปมา อีกทั้งมีรถรางซึ่งวิ่งอยู่อีกช่องทางหนึ่งด้วย ถนนเยาวราชนั้นมีการจัดงานประจำปีเกิดขึ้นอยู่เนืองๆ โดยจะมีการปิดถนนชั่วคราวเป็นถนนคนเดิน มีการขายอาหาร ออกร้าน การแสดงจากร้านค้ามากมายที่อยู่ทั้งสองข้างทางของถนนนั่นเอง ครับ สำหรับรายการสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้ดำเนินรายการมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว ขอทุกท่านที่ติดตามผลงาน มีความสุขสุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แต่ก่อนที่จะจากกัน ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ อีกทั้งกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามผลงานใหม่ๆ ซึ่งผมมีนำเสนอให้ชมอยู่เป็นประจำครับ สำหรับวันนี้ผมดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอทุกท่านมีความสุขและพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ